ห้า ข้อที่ต้องรู้หน้าไม่โดนแดดแต่เป็นฝ้าเกิดจากอะไร สาเหตุที่หนึ่งเลยนะคะ คือติดจอ แสงสีฟ้าจากมือถือนะคะ เป็นแสงที่มีพลังสูง สามารถทำลายเซลล์ผิวจนทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ยิ่งเครียดฝ้ายิ่งขึ้น เวลาเราเครียดมากๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างอนุมูลอิสระ ไปกระตุ้นเม็ดสีจนทำงานผิดปกติ แล้วเกิดมาเป็นฝ้ากระค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ สารเคมีจากเครื่องสำอาง เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารอันตราย เช่น ปรอทตะกั่วค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ ทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานาน มีปริมาณฮอร์โมนสูง หากถ้าทานเป็นประจำทุกวันจะเกิดการผิดปกติที่มีการสร้างเม็ดสีเมลานินที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้เกิดฝ้าค่ะ สาเหตุที่ห้าค่ะ นั่นก็คือการตั้งครรภ์ระดับฮอร์โมนสูงในช่วงตั้งครรภ์จะมีการกระตุ้นทำให้การสร้างเม็ดสีที่เพิ่มมากขึ้น จนก่อให้เกิดการเป็นฝ้ากระค่ะ ถ้าอยากแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยค่ะ นวัตกรรมนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ Miraku Miracle Whitening Cream จะทำให้คุณเนี่ยมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใส หน้าดูมีออร่า หน้ากระชับ และยังช่วยลดปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆ รูขุมขนกระชับหน้าเด้งหน้าอ่อนเยาว์แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจนะคะจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการสลายฝ้ากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ